เอาไป
ไอ้วัดไอ้วัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
สวัสดีพี่น้องปอไปวันนี้เขาจะมาลอง
ขยับไปหลังคนนึงอ่ะ
เสียโลกอยู่ เอาหน้าออกก่อน
ขึ้นมา
เอาพระฤาษีเขา
เทน่ะบอกก่อน
หีไม่ถิ่ม
เทน่ะบอกก่อน
บ่ทนมันไม่หีแห่หู
ผู้ใดสิลงมา ไพ่มานี่บ่
นี่อย่าลงขอขอลองล่ะ
เอาไหมเอาไหม
ห้ามเฮ็ดให้มันความเด้อจะไปล่องเรืออันเขาเนี่ยก่อน
ลองเรือหารัก ไปลองเรือหารัก
นี่สูจะเบิ่งพระฤาษีกับอันกับไปกินท้องลง
นี่เขาจะไหว้จริงๆโอ้เขาจะอะไรนะ
เขาสิบาเขาได้ นางมาทางหน้าพี่
โอ้ย
โอ้ยได้กระดุมแล้ว เออนางลงนางลงนาง
หลังจากนั้นพระฤาษีแล้วอมไม้พาย
พระฤาษีอ่ะ
ว่าไปเลยวะ
ไปประเทศไทยลูกไทยลูกกันนะครับผม
ไม่ยังมันก็จมยังสั่น
ไทยเรียก
นางให้มันเกินกันแม่
ถ้าจะนักบอกโกดผู้เดียวเนาะจะไปว่าไหนตัว
ไปทางหน้าไปทางหน้า ควันของเหลี่ยม ควันเลี้ยมแม่ควันเลี้ยมแม่
ฮะ
ควันเลี้ยม
เหลี่ยม
แล้วนะ
แรงแล้วไม่เป็นอย่างบ่สูง ไม่พ้นแล้วสิบาทไม่พ้นแล้ว
พ่อว่าต้องดึงเสียกไหนมันไปเลยพ่อ
เดี๋ยวมันไปได้
ไปวันเลยไปวันเลย
ไปทางหลังแม่คุณ
ไพ่จะไหนไหนไม่หมุนตรงคนคุณไพ่ไปคุณ
แม่ข้างหลังคุณแม่ ถอยหลังไม่ถอยหลังเขาเกียร์ถอยหลังเออเกียร์
ผู้จ่าเปียก
ไป ไป เอาข้างนี้หน่อยเอา
หลังปองไปปองมาแล้ว
เอาเกียร์ถอยหลังไปเอาอย่ากินอย่าติ้งอย่าติ้ง เอาไปมาเกียร์มาอยู่ดึงเลย
เขาไม่ได้ดึงเสือกละเด้อ
ไม่น่าตื่นเต้นเลยอ่ะ
ไอมาแต่วันเนาะ
ถ้าเรื่องมันลมเดี๋ยวเรามันจะหาเกินเราก็ต้อง
ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ ไม่ตื่นเต้นเหมือนปันปันกับปันปันเลย แล้วก็ตื่นนี่คือปลามีกับปันปันเก่าเลย
บ่แม่นหยังมันหนัก
เดี๋ยวป่าพอมันทันตื่นเต้นพอ มันต้องแลกกูกัน
อ้วนเด่นนะ
ไม่ได้ผู้วาย
วายแล้วเนี่ย จม
ตัวนี้มีแล้วนะเพราะอะไรแล้ว
โอ้ย
โอ้ยก็ไหลๆของฟัง เออ เรียบร้อยเรียบร้อย ท่านใดนั้นท่านใดนั้นก็เลยตีก็เลยความเลือกมันมีทอง เอาคืนนี้เอา
มันกำลังสีดีแล้วมันกำลังสีไปได้แล้ว
เทน้ำไป
ไพ่บนหน้าบนหลังอยู่ นี่จังไดล่ะบัดนี้
อายุไปอยู่มา
จะเป็นหาคอนเทนต์ไหนพระเจ้าไทยข้างหน้า
หลังจากนั้น นึกโอ้ย
หลังจากนั้น ปลาตื่นปลาตื่นตายปลาก็ตายแต่เนาะ ปลาตายแล้วปลาข้ามตายแล้วว่านี่
เอาไปไหนมาเอา
พี่แจ็คเดี๋ยวรถ
จับยาไปจับยาไปน้ำก่อน
เรียบร้อย ผู้ประสบภัยบ่
กระเด็นสายน้ำเขาเป็นตัวที่สายอโนดาดนี่นะ
เออ
แต่เป็นบ่หนาว
เวลาเฮ็ดตาจังซี่ไว้ถ้าลอยเล่น
อันนี้ยุกับน้ำเนี่ยยุกันเบิดมือ
ผู้ใดคิวต่อไป
ได้ลูก
งานแข่งเรือบันนัง
ป่ามันได้ครบ8 นาทีอยู่
อีกก็ต้องลมอีกบ่ อีกก็ต้องลมไหมเมนบ่
เออลมไม่อีกรอบนึงเอาปลาปีกับปันปันละปีรอบเลย
อ๋อ
ปันนะแล้วโดดขึ้นมาสูงเลย
เอามันเกิดใหม่มันเกิดใหม่
อยู่ไปอยู่มามันก็จะออกเออเออ
อันนี้ก็อีกกดไทยกดแก้แค้นคือตัวมันนี่
หลังจากนั้น
ต้องอันนี้ต้องยกขึ้น
อยู่ไปอยู่มา
คือสี
เขาเรือเบิด หลังจากนั้นพระปิ่นทองก็เลยลอย หลังจากนั้นพระปิ่นทองก็เลย โอ้
ตายเลยมาพาทางเรือไม่ได้เรื่องเลย
พระปิ่นทองก็เลยลอยเรือสำเภาไปหาแก้วมณี แก้วมณีที่อยู่ท้ายป่าหลังจากนั้นปิ่นทองอีกก็เลยไป
ปินทองวันนี้เราปินทองแท้มันเนี่ยเรียบร้อย
โอ้
ปิดทองกันเลย
พอละพอละ
ไป
อยู่ไปอยู่มาก
หลังจากนั้น
เรือจม
หลังจากนั้นปิ่นทองก็เลยยกฝ่ามือขึ้นตบเข้าไปให้พระฤาษี
หลังจากนั้นพระฤาษี
เอาขึ้นแม่ขึ้นมาแม่
เอามาไกลๆฟังหมี เอาไม้พายมา
เอาไปฝ่ายจะไปตักแล้วเดี๋ยวหัก
อีกคนก็ได้เล่นน้ำตอนเช้า
เออ
โชคดีครับน้ำไม่ไหล
เรือก็ได้สะอาดจากที่เรือสกปรกมาโดน
มันได้สมีล่ะ
เออก็ได้สมีละ
อ้าวเอามาดีๆไหมล่ะ
มึงเสด็จกูแล้ว
เอาเสียกมา
กูเจ็บเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วเข้ากูเหลือแล้วอ้ายช่วยด้วย เหลือเลยหัวเต็ม
เอาไม่ได้ในบันนี้บัน
เอาคือจอหนาฮักเสียสู
นาไซเนาะ
หลังจากนั้น
เลือกกันเลยเออ
พักชอบแล้วครับฤาษีไป
หลังจากนั้นเราเป็นท่อก็ได้เป็นรอย
หลังไหล
ไปไปหาน้ำไปไป หาเนื้อเหรียญซื้อแหละมันแก่ง่วง
โอ้ยตาย หลังจากนั้นพระฤาษีกับพระเป็นท่อก็เลยเป็นรอย โอ้
ว่าปีหน้าสิเราเป็นพระเอกแล้วสิเป็นตลก
มันเจ็บพี่ลี
ปากเยี่ยมพ่อปาก